อีกหนึ่งท่านที่ออกมาฟันธงเลยนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไม่สำเร็จเนี่ยนะครับคนนั้นที่ว่าก็คือคุณวันชัยสอนศิริคือฟันธงว่าแก้ไขไม่สำเร็จไม่พอแล้วรัฐบาลก็จะไม่พังด้วยนะยุบสภาก็จะไม่เกิดด้วย
โอ้ ค่ะ
แล้วก็ยกเหตุผลนะครับในมุมว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงเดินทางนี้
ค่ะ
บอกประมาณว่าถ้าเกิดแก้รัฐธรรมนูญได้เนี่ยเดี๋ยวคะแนนนิยมมันจะไปตกอยู่กับฝั่งพรรคประชาชนไง
อา อ๋อ
สู้ปล่อยให้แบบเนี้ยเป็นแบบยื้อๆกันไปแบบเนี้ยสารวันกันไปแบบเนี้ยเดี๋ยวก็หมดวาระหมดสมัยไปแล้ว
อืม ๆ
สิ่งที่ดรวันชัยสอนศิริอดีตสมาชิกวุฒิสภาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับเขียนเอาไว้เนี่ยก็ตั้งเป็นหัวข้อเลยบอกว่าละครเรื่องกลเกมแก้รัฐธรรมนูญลงเอาไว้ในเพจส่วนตัวเนี่ยนะครับยกด้วยกันหกเหตุผล เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยคุณวันชัยบอกว่าไม่ถึงขั้นที่ทำให้รัฐบาลพังนะหรือว่าต้องยุบสภาเพราะสมัยที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านใน